นี่อาการนี้ก็ได้
พวกเราก็เชิญนะครับนั่งทำใจให้สบาย นะฮะเราจะได้ฟังพระท่านเจริญพระพุทธมนต์ รับศีลกันก่อน นะครับ ภาระต่างๆเราพักไว้ก่อนสักห้านาทีสิบนาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย จัดการกันทีหลังนะครับ อันนี้เรามาเริ่มพิธีที่เป็นมงคลกับ ที่สนิทกันก่อนนะครับ อันนี้คงไม่ใช่ผมแล้วนะ เอา เอาละครับตั้งอกตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกันก่อนนะครับ